สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เย็นมากแล้วครับก็มาถ่ายให้ดู ตัวสี่ประตูนะครับ cab four นะครับในเกรด L D A นะครับเป็นในรุ่นตัวเตี้ยนะครับ นี่ครับโคมไฟก็จะเป็น โคมลูกแก้วนะครับแล้วก็ไฟก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ อันนี้ฮะอันนี้ก็จะเป็นลายล้อแม็กนะครับลายแม็กที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเดิมๆจากโรงงานเลยครับ นะครับ ยางจะเป็น สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ นะครับ ล้อจะเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดด้านหน้าให้ดูไฟก่อนนะครับ นี่ครับ ไฟ ระบบไฟหน้าของรุ่น แอล ดี เอ นะครับ ภายในนะครับเบาะก็จะเป็น เบาะผ้านะครับแต่เป็นเกรด ดีเลยครับเบาะผ้า ตัวเบาะเป็นทรงนะฮะ กระชับ กับตัวผู้ขับเลยครับคนขับเลย นี่ หน้าปัดนะครับ ด้านหน้า กุญแจก็จะเป็น เป็นรีโมทนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ มีกุญแจรีโมทให้สองดอกนะครับ จอนะครับ จะเป็นจอขนาด เจ็ดนิ้วนะครับ นี่ครับ จอเนี่ยก็จะมีทั้งระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay มาให้ มาให้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับ อ่า แล้วก็ผมจะให้ดู อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ กล้องถอยหลังนะครับจะมีมาให้แล้วนะฮะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจาก รถเลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับตัว แอล ดี เอ เนี่ยจะเป็น มีเฉพาะตัว เกียร์ธรรมดานะครับในรุ่นตัวเตี้ยนะครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างครับ กันชนท้ายนะครับ ก็ จะมีมาให้ จากโรงงานเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นในตัว ถ้าเป็นตัวในรุ่นพวก L D A ที่เป็นยกสูงนะครับ ก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบแบบ built-in มาแบบนี้ฮะ เชื่อมติดกับ ไม่ได้เชื่อมติดนะครับ ก็คือ จะจะไม่มีช่องเยอะมากครับ ก็จะเป็น เป็นติดกับตัวตัวรถไปเลยนะครับ นะฮะ แต่ถ้าเป็นในรุ่นเกรด L D A ที่เป็นตัวเตี้ยฮะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวล็อก ฝาท้ายตัวนี้ผมแถมให้ลูกค้าไปนะครับ เคย